สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดโยกเยกเชิญยิ้มควงแขนภรรยาคนสวยจดทะเบียนสมรสหลังแต่งงานหนึ่งปีเข้าพิธีแต่งงานกันไปเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกสาม สำหรับนักแสดงตลกชื่อดังอย่างโยกเยกเชิญยิ้มหรืออัครเดชรอดวินิตกับภรรยาสาวจอยกฎชมนทับทิมแดงหลังจากที่ใช้ชีวิตคู่หลังแต่งงานกันมาหนึ่งปีล่าสุดหนึ่งเมษายนหกสี่โยกเยกได้จูงมือภรรยาไปจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายโดยโยกเยกได้เผยโมเมนต์น่ารักลงไอจีพร้อมแคปชั่นว่าขอต้อนรับสมาชิกใหม่เข้าสู่บ้านรอดวินิตหนียังไงก็หนีไม่พ้นแล้วนะคราวนี้ฮ่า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 หมายถึงตัวเองด้านภรรยาสาวจอยก็ได้โพสต์ภาพของตัวเองและสามีถือใบทะเบียนสมรสด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มผ่านไอจีส่วนตัวเผยว่าเป็นตัวเป็นตนแฮชแท็กจงเติมคำในช่องว่างปลอขอบคุณพยานที่รักทั้งสองคนนะคะรักอ่ะท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ